คำว่าหัวหน้าครอบครัว คืออะไรครับ อิง เดี๋ยวเก็บยางเสร็จก็ไปเก็บขวดต่อนะ
เธอกินข้าวก่อนตา
ครับ อิงกินตาเขาไปกินกาแฟเดี๋ยวเดียวนี่ยังไม่เหนื่อยที่ คือคนที่ชอบขี้เท็จ เอาปี
เสื้อขาบ้านมึงจ่ายเท่าไหร่นี่สามเดือนเลยนะ
เขาอยู่ได้ไหมครับ เสื้อต้องเอาตังค์ไปซื้อนมให้ลูกก่อน
นี่กูเห็นแก่ลูกมึงนะ แต่ถ้าเดือนหน้ามึงไม่จ่ายมึงก็ต้องออกนะ
ครับ
เออเอา
คือคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง
เตะเร็วเรา
ทำไรวะเพื่อน
เล่นเกมอยู่เลย
มึงอย่าเล่นเกมโบเนียนขี้โกงอีตาย
โดงไปเล่นเกมไหนมึงอ่ะ
กูเคยเล่นเกมต้องต้องตามที่พอกูชนะรัวๆมันปิดหนี่กู
มึงงั้นโบเลยเรื่องไม่เล่นเกมที่เจอตื้อได้วะต้องเกมนี้เลยถ้าโบเบ็ดเราเบ็ดเก้าเจอตื้อได้เราเบ็ดเล่นต่อให้มึงชนะเป็นหมื่นเป็นเล่นก็ไม่ปิดเกมนี้มึง
โอ้แล้วกูต้องเอ็ดไลน์ด้วยวะ
มึงก็แอดไลน์นะเอสระบบเบ็ดเราเบ็ดเก้ายิงมึงสมัครจวงนี้ตั้งบอกมาจะจองวิทยาบันรวยมึงจะรับโบนัสเปิดวิกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าแนะนำเปิดต่ออีกจะได้สิบเปอร์เซ็นต์เว้ย
โอ้โคตรคุ้มเลยว่ะ
กลุ่มนั้นกูบอกมึงต้องเล่นไหนเนี่ย
เพื่อน ผมก็เก็บขวดตรงนี้ได้ไหม
เก็บไปจ้ะ เก็บหมดเลยนะกูกี่การเก็บพอดี
กูไม่น่าเรียนน้องเดียวกับมันเลยว่ะ
เออนี่ทำไมบอกเคยว่าเพื่อนเราในอายคนนั้น
มัน
เลี้ยงตัวเองก็ไม่รอดอย่างที่ไปมีโลละ
มัน
ตรงด้านที่แบบ
คือคนที่ไม่มีศักดิ์ศรี
จ้าโอ้นะลูก โอ้ โอ้ยอันเดียวอันเดียว
อ๋ออิง เดี๋ยวใจไม่เปิดพัดลมอ่ะพัดลมอยู่ใจ
เขามาตัดไฟแล้วมันเถียงไงเธอ
คือคนอ่อนแอ
ไม่เป็นไรนะเสื้อเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมา
เขาก็ถูได้เอง ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ยิงไปอาเปลี่ยนไม่ได้ ยิงโยกเขายิงลำบาก
เราผ่านกันมาตั้งแต่ไรเหลือเสื้อยังไม่รู้อีกเลยว่ามันคนหรือ จับมือและสู้ไปด้วยกันนะ โอ้ ไม่เปลือ
One, two, three. ขอบคุณนะเองที่คอยจับมือกันมาตลอด
ก็เราคือครอบครัวเดียวกันไงตื้ออีทิ้งได้ปื้อหรอ
ผมเชื่อว่าหลายครอบครัวเจอปัญหา ยามเหนื่อยก็แค่พัก ยามท้อก็แค่ดูหน้าลูก และจำคำนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมา เป็นกำลังใจให้หัวหน้าครอบครัวทุกท่านนะครับ
กว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเธอรู้ใช่ไหม ต้องปวดร้าวต้องทนเสียใจมากมายเธอก็รู้